Influ ท่านหนึ่ง
<laughs> Influ ท่านหนึ่ง
เป็นไง เป็นไงคำนี้ influ ท่านหนึ่ง
ก็ดีครับก็ได้ลองออกมาจาก comfort zone มาทำอะไรดูที่มันแปลกใหม่ก็สนุกดีครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีเทรนเนอร์ที่ดีด้วยใช่
อ่า เออหมายถึงใครนะคะเทรนเนอร์
<laughs>
เข้าเรื่องเลย
ก็ที่เห็นกันอยู่ครับใช่เจ๊ครับเจ๊ข้างบ้านเจ๊ข้างบ้านเจ๊ข้างบ้านใช่ก็ต้องมา
เออเวลาลงคลิปกับเจ๊ข้างบ้านคนก็จะแบบดูค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นล้านวิวเรารู้สึกไงบ้างคะ
ครับครับ เขารู้สึกปลื้มใจนะไม่ได้คิดว่าจะมาถึงล้านวิวก็คืออยากทำแบบให้มันสนุกสนุกอะไรกิจกรรมที่เราไปทำแล้วมัน enjoy แล้วก็อยากจะเก็บบันทึกเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นล้านวิวขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องรู้สึกขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่มากดมาให้กำลังใจแล้วมาคอมเมนต์ที่แบบ มาคอมเมนต์บอกอยากแบบผลักดันเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับใช่
จริงๆย้อนกลับไปตอนเจ๊ข้างบ้านเขาชวนเราตัดสินใจนานไหมครับ
ก็ ตัดสินใจนานครับแต่ตัดคลิปมันนานกว่า
ไอ้ตอนตัดสินใจพอเราจะ
3 วัน
กำลังจะก้าวเข้าสู่เป็นการอันนี้เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็พยายามแบบ พูดพยายามพูดให้เก่งขึ้นพูดให้เยอะขึ้นอ่ะเพราะว่า
อืม
ก็ได้ซึมซับจากตรงนี้จากเจเขาเยอะเพราะเจเขาพูดแบบทั้งวันจริงๆไม่หยุดจริงๆแล้วก็
อ๋อเจ๊คือเจ๊พูดไม่หยุดหรือว่า เออ
ครับก็ ค่อยๆค่อยๆปรับมาอะไรเงี้ยครับใช่
จริงๆต้องมีวิธีปลดล็อกตัวเองไหมครับพี่สงกรานต์
สคริปต์นี่เจคิดให้หรือเปล่าคะ
ปลดล็อกเลยอะต้องใช้คำว่าปลดล็อกเลย
ต้องมีเออแบบว่าแบบบางทีอาจจะแบบดูมากพี่สงกรานต์เคร่งขรึมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่คิดว่าจะมีมุมนี้
เออหรือว่าก่อนหน้านี้
จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมขนาดนั้นจริงๆเป็นคนที่ถ้าเป็นเพื่อนๆกันที่สนิทกันเขาก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่มีความแอบกวนนิดๆอย่างนี้อยู่แล้วใช่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่า
ไม่ค่อยเป็นคนที่กล้าแสดงออกอะไรแบบนี้เท่าไหร่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีภาพนี้ อ๋อ
เออ
ใช่
อ่ะจริงๆเราเป็นคนพูดคนเดียวได้ไหม
พูดคนเดียวอะ
หมายถึงเออเพราะว่าจริงๆมันต้องมี
สมมติไม่มีเจ
present คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดแบบในคลิปอย่างเงี้ยมันได้เพราะมันค่อยๆตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า
อ่า
<laughs> ไปออกรายการพูดเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ต้องฝึกก่อนใช่
ถ้าจะบอกว่าเจ๊ข้างบ้านเขาสามารถพุชให้พี่สงกรานต์แบบแสดงมุมนี้ออกมาได้อย่างนี้ได้ไหมคะเขาแบบว่าช่วยตรงนี้ได้
ก็ด้วยครับก็ด้วยครับก็ช่วยกันทำอะไรแล้วมันเป็นกิจกรรมร่วมกันอย่างหนึ่งมันก็สนุกดีครับใช่
อย่างสคริปต์
อย่างหลายคนถามว่าสคริปต์ที่พูดในคลิปอะไรเงี้ย
เจ๊เป็นคนคิดให้หรือเปล่าคะสคริปต์
ก็ไม่ครับก็คิดกันเองครับขำๆไปเรื่อยๆ
เออ
เขาทำเขาคิดเอง
เพราะว่า
ทำเองเลยเหรอคะ
คิด
เออ
ตัดคลิป 3 วัน
<laughs> ไป เอาที่
ไว้
จริงๆจำวันแรกได้มาคลิปแรกที่มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างมันใช้เวลาหรือกระบวนการหรือว่าที่ไปที่มามันยังไง
ก็
อืม
<laughs> มันขนาดนั้นเลย มันก็ คือก็ไปตอนนั้นคลิปแรกน่าจะเป็นแบบตอนไปตีกอล์ฟด้วยกัน
อืม
แล้วก็เลยอัดเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็มีคนมาแซวเยอะเหมือนกันบอกว่าเอ้ยอันนี้คุณท่องหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
เวลามันจะออกมาเป็นสคริปต์มันต้องมีการเตรียมกันก่อนเนาะพี่สงกรานต์เราเตรียมกันยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้เตรียมครับก็ไอตัวคลิปมันสามารถพูดแล้วมันก็ตัดได้เลยอะไรเงี้ยตรงไหนที่เราอยากใส่เข้าไปอยากเก็บไว้เราก็เก็บไว้ตรงไหนที่เราอยากจะตัดออกก็ตัดออกแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
มันก็เหมือนมาปะติดปะต่อกันมากกว่า
ค่ะ
แสดงว่าไม่กี่เทคใช่ไหมพี่สงกรานต์เวลาพูด
ใช่ ก็คลิปหนึ่งประมาณนาทีครึ่งแต่ใช้เวลาทำประมาณ3วัน
อุ้ย
ใช่
แสดงว่าเป็นการพูดไปเรื่อยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
พูดไปเรื่อย
ใช่ครับพูดไปเรื่อยๆ
อ่า
คือเราจะมีข้อมูลอยู่แล้วเราก็พูดไปตามที่เรา
แล้ว ก็มันก็ไม่ใช่ข้อมูลอะไรที่มันเป็น
กิจจลักษณะอะไรขนาดนั้น
กิจลักษณะขนาดนั้นแต่มันก็เป็นแบบข้อมูลที่วันนั้นเราไปทำอะไรมามากกว่าแล้วเราไปเจออะไรมามากแล้วอะไรที่มันเป็นเรื่องขำขันในระหว่างนั้นมาปะติดปะต่อกันมากกว่า
แต่อย่างคลิปวาเลนไทน์ที่ให้ดอกไม้แล้วก็ดูเหมือนเป็นความในใจหรือเปล่าคะว่า
เออ
ชะตาชีวิตเราต้องเจอแบบนี้
<laughs> หลังไมค์หลังไมค์
ค่ะณตอนนี้ถ้าขออนุญาตถามเรื่องแบบสถานะตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นยังเป็นเจข้างบ้านอยู่ไหมคะ
หรือเป็นแฟนข้างบ้านหรือเป็นแฟน
ครับ
อุ๊ย
แฟน
อุ๊ย
อุ้ยพูดได้เหรอ
อุ๊ยพูดได้เลยไหมคะ
ก็
ตื่นเต้นละ
เดี๋ยวรอพูดพรุ่งนี้ค่ะพี่รอพูดพรุ่งนี้
ก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ได้ปิดกันใช่ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงศึกษาอะไรอย่างนี้กันอยู่เนาะ
โอ้มันก็มันตอนนี้มันเลยช่วงนั้นมาแล้วมันเลยมาถึงช่วงทำอะไรธุรกิจทำอะไรด้วยกันละใช่ครับ
อุ๊ย ถ้างั้นพาดหัวเป็นแฟนเลยได้ไหมคะ
<laughs> แล้วน้องถามผู้จัดการผมนะ
ต้องรออนุญาตนี่ผู้จัดการได้ไหมคะ
ขอเปิดพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ
ขอเปิดพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรม
พรุ่งนี้ไปแฉพรุ่งนี้ไปแฉ
อ๋อ
แต่จริงๆตั้งแต่แบบได้รู้จักกันก็ได้แบบว่าได้ร่วมมือกันทำงานอะไรหลายอย่าง
เออ
ใช่
มันปลดล็อกอะไรบ้างกับเจ๊ข้างบ้านคนนี้เพราะเราได้ทำอะไรเราได้เห็นภาพสงกรานต์ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน
เปลี่ยนมิติเหมือนกันเออ
เจมา
โอเคไหมได้ไหม
ได
ได
ผ่านไหม้
้
แล้วมันเนียนด้วยนะ
จริงเหรอแล้ว
เออ
มันมีเสน่ห์ค่ะพี่
จริงๆเราไม่เคยคิดไหมว่าไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำแบบนี้ได้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะไปอย่างนี้ได้มีคิดไหม
อืม
ขนาดพ่อผมยังไม่เชื่อ
เป็นยังไงบ้างคุณปู่ไพบูลย์ว่าไงบ้างยังไง
พ่อยังบอกเฮ้ยใครทำให้
ปู่ไพบูลย์นักฉลอง
ใช่ใช่
เออ
ก็สนุกดีก็คือเหมือนเขามาเปิดมิติใหม่ให้เราอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
เราก็ได้ซึมซับพลังงานตรงนี้จากเขาด้วยเพราะเขาเป็นคนแบบ active มากเหมือนพี่เมย์สำคัญในตัวกาแฟที่กำลังจะออกใหม่กับพี่เมย์เนี่ยครับก็เราจะเริ่ม
ค่ะ
launch มาอีก2เดือนตอนนี้โฟกัสทั้งหมดของพวกเรา2คนก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
อืม อ่าส่วนอนาคตในอีก 2-3 ปีข้างหน้านี่เป็นยังไงบ้างคะ
ที่ติดตามได้ที่
อะไรนะครับอีก 2-3 ปีข้างหน้าครับ
ค่ะ
<laughs> ก็ทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า
ทำให้ดีที่สุด ครับ
หมายถึง
ประมาณนี้นะพี่เนาะ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ